สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะ สอนเทคนิคสูตรเรื่องเส้นประสีแดงอย่างละเอียดนะครับ สูตรนี้นะครับมีสามารถโอกาสทำกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70-80% เลยนะครับ แต่ละสูตรไม่มีอะไร 100% นะ ทุกคนต้องเอานำไปฝึกแล้วก็ นำไปใช้ดู แล้วก็ทำสถิติดูว่าสูตรไหนทำรายได้ดีไม่ได้ดียังไงนะครับผม สูตรนี้แนะนำก็ลองนำไปฝึกใช้ดูแล้วกันนะครับผม โอกาสติดเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ บางทีมีโดนลากโดนอะไรเป็นเรื่องปกตินะ โดนลากมั่งก็เดี๋ยวดูว่ากราฟมีโอกาสกลับมาไหมหรือต้องตัดขาดทุนไหมนะครับ อันนี้เราจะต้องเป็นคนตัดสินใจเอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องตัดสินใจให้ได้ว่าเราจะ buy หรือเราจะ sell นะครับ เราจะเล่นทิศทางไหนนะ อย่างที่ผมแนะนำเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีทิศทางที่เป็น swap บวกอยู่นะครับ จะเป็น buy swap บวกหรือเป็น sell swap บวกนะครับ อันนี้ก็สอนไว้ในหลาย ๆ คลิปแล้วนะ ตรง swap long กับ swap short ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น buy จะเป็น swap ลบลบ 0.48 ถ้าเป็น sell จะเป็น swap บวกบวก 0.08 pip นะครับ 0.08 เซนต่อ pip ตัวที่ให้ swap เยอะเยอะๆเลยก็เป็น GBP JPY นะครับ ตัวที่เป็น GBP มีเป็นเงินอังกฤษเนี่ยให้ swap เยอะที่สุดรองลงมาคือ EUR ตัวนี้เนี่ย swap long 1.56 นอนต่อ pip swap short หรือว่า sell เนี่ยอยู่ที่ลบ 2.27 pip นะครับ ก็คือถ้าคุณ sell คุณติด คุณโดน swap ลบ เยอะเลยนะครับ ถ้าคุณ buy คุณก็ได้ swap เยอะ swap buy เนี่ยเยอะเลยนะครับ swap บวกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ไล่ดูกันดีกว่า เดี๋ยวจะย้อนไปตั้งแต่ ปีที่แล้วเลยนะ ทุกคนสามารถ ทำตามได้นะ ทำตามได้เลยนะครับ สามารถ backtesting ตามได้ คุณคนสามารถเปิดกราฟขึ้นมาแล้วก็ทำตามกับผมตอนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะย้อนไปสักปีหนึ่งเลยแล้วกันตั้งแต่ปีที่แล้ว ย้อนไปกลับไปเยอะๆ เราจะได้เห็นชัดหน่อย หรือบางคนอาจจะย้อนกลับไปเยอะกว่า 1 ปีก็ได้นะครับทำ backtesting แล้วเดี๋ยวจะย้ำเรื่องสูตรด้วย เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าให้ไปหลายรอบแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เลยคลิปก่อนหน้านี้ก็ให้ไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากเข้าใจเรื่องเส้นประสีแดงก็ดูตั้งแต่ EP 290 ขึ้นมาได้นะครับ ใครเริ่มต้นจากศูนย์หรือเริ่มฝึกเทรดหรือเป็น basic เนี่ยก็สามารถทำความเข้าใจตรงนี้ได้เช่นกัน สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดฟังซ้ำๆได้นะครับขับรถอยู่ก็เปิดขึ้นมาฟังได้นะครับผม แต่อยากให้ทุกคนฝึก backtesting ดูกราฟบ่อยๆแบบนี้ backtesting เนี่ยมีประโยชน์มากนะเพราะทำให้เราเข้าใจกราฟดูกราฟเป็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเอ๊ะเราจะเทรด buy หรือ sell นะครับ การที่เราเทรด buy นะครับถ้ากราฟขึ้นเราได้กำไร การที่เราเทรด sell ถ้ากราฟลงเราได้กำไรนะครับ คุณจะเข้า buy หรือจะเข้า sell ยังไงก็ได้ แล้วแต่คุณเลยตัดสินใจเอานะครับ เราสามารถเข้า buy หรือ sell ก็ได้นะครับผม Buy กราฟขึ้นได้กำไรกราฟลงขาดทุน Sell กราฟลงได้กำไรถ้ากราฟขึ้นขาดทุนนะครับ ถ้าคุณคิดว่ากราฟจะลงคุณกด sell ถ้าคุณคิดว่ากราฟจะขึ้นคุณกด buy นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นวิเคราะห์คำนวณให้ดีก่อนว่า วิเคราะห์ให้ดีก่อนว่าคุณจะเข้า buy หรือ sell แรงส่งกราฟไปทางไหนกราฟดันไปทางไหนนะครับกราฟจะกลับตัวหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ แล้วต้องรู้จักรอด้วยเวลามันติดเราก็ต้องรอครับถือรอรักษา margin level นะครับแล้วก็อย่าเปิด จำนวนไม้เยอะจนเกินไป หรืออย่าเปิดล็อตใหญ่จนเกินไป หรืออย่าตั้ง TP take profit เนี่ยที่ไกลเกินไปนะครับ ย้ำว่าควรเข้ามาเช็คบ่อยๆ ดูกราฟบ่อยๆนะครับสักครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเข้ามาดูทีก็ยังดีนะครับ หรือถ้าใครมีเวลานั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้าได้นะครับ ถ้าจะนั่งเฝ้าเทรดแนะนำหลัง2ทุ่มตามเวลาประเทศไทยขึ้นไปนะครับ ค่อยมานั่งเทรดนะครับ จะเป็นเวลาเทรดที่เหมาะที่จะมานั่งเฝ้านั่งเทรดทำกำไรที่สุดก็คือหลัง2ทุ่มขึ้นไป ไปจนถึงตี 2นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ปล่อยทิ้งไว้ได้นะครับ อย่าไป worry มาก วิเคราะห์วางแผนให้ดีๆ แล้วก็ ค่อยๆดูไป วางแผนทิ้งไว้ก็ปล่อยมันวิ่งไป รักษา margin level ไปนะครับ ก็เข้ามาดู 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเข้ามาดูได้ ถ้าไม่ค่อยมีเวลานะครับ เรามาดูตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ December 2021 ด้านล่างจอขวามือนะครับ มี กากบาทอยู่อันที่ 2 นับจากขวามืออันที่ 2 ล่างจอต่ำสุดขวามือนะครับผม กากบาท ที่เป็นจุดๆๆกากบาทนะครับ กดตรงนั้นนะ กดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะขึ้น cursor ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เรามาดูกันว่าถ้าคุณเข้าตรงเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ คุณสามารถทำกำไรได้กี่ pip เส้นสีแดงด้านบนเรา buy เส้นสีแดงด้านส้มเรา sell นะครับ ถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นขาลงที่มันกลับมานะ แม้แต่ขาลงที่เป็นขาลงที่มาผ่านกลับมา ทีนี้ตรงนี้เนี่ยไม่มีแรงส่งดันขึ้นเพราะฉะนั้น รอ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 ตรงนี้มีแรงส่งแท่งสีเขียว3แท่งขึ้นไปอย่างที่บอกไว้ เสร็จแล้วชนเส้นสีแดงนะครับ เสร็จแล้วคุณมาที่จอด้านล่างตรงกลางสามเหลี่ยมนะครับ คุณก็ลาก สมมติถ้าแค่ตรงนี้ อันนี้มันสามารถ อันนี้เป็นเครื่องมือวัดระยะ pip นะครับ ผมว่าจากตรงจุดที่เราชี้ไว้ตรงนี้มาถึงตรงนี้มันใช้ระยะเท่าไหร่นะครับ ดูที่จอด้านล่างตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งหมดตรงนี้คือ 18.5 pip เพราะฉะนั้นถ้าคุณเก็บกำไรที่ เราเก็บกันอยู่ประจำสั้นๆ ก็คือ 7 pip 8 pip 11 pip เนี่ย ถ้าเราเก็บกำไรตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นไปได้ถ้าคุณเข้า buy ตรงเส้นสีแดงมันก็กำไรเรียบร้อยแล้วเพราะตรงนี้มันวิ่ง18 pip แล้ว สมมุติถ้ามันคุณไม่ได้เก็บตรง18 pip เนี่ยมันโดนลากกลับมาโดนลากกลับมาโดนลากกลับมา คุณก็ยังได้อีก กลับไปที่40 pip นะครับนี่คือกำไรการ buy ของเส้นสีแดงหน้าตัวอย่างตรงนี้ นะครับ ก็คือคุณจะเข้า ในระยะห่างถ้าเป็น matrix ก็จะ สัก1มิลลิเมตร1มิลลิเมตร บริเวณเส้นสีแดงรัศมี1มิลลิเมตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านล่างหรือด้านบนเนี่ย นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้7ถึง11 pip ถึง15 pip สบายๆตรงนี้นะครับ มาชนสีแดงอีกสมมติว่าคุณเข้าตรงนี้ ตรงนี้ที่9 pip นะครับ9 pip คุณก็ดูว่าระยะการที่คุณควรจะเก็บกำไรเนี่ยคุณจะตั้งกี่ pip ดี และตรงมันวิ่ง ไม่ต่ำกว่ากี่ pip บ่อยขนาดไหนนะครับ มาชนสีแดงอีกนะครับ เส้นสีแดงข้างบนนะถ้าคุณเข้า buy อย่าลืมว่าถ้าคุณจะเข้า buy กราฟต้องมีแรงส่ง3แท่งขึ้นไป สีเขียว3แท่งขึ้นไป ถ้าเป็น sell ก็สีส้ม3แท่งลงไปแล้วต้องชนเส้นสีแดงด้านล่างมาดูตรงนี้มีแรงส่งเส้นสีเขียว3แท่งขึ้นไปติดต่อกันนะครับ ต้องมี3แท่งขึ้นไปนะถึงจะเข้าออเดอร์ถ้ายังไม่มีเนี่ย ถ้ายังไม่มี3แท่งตรงนี้ห้ามเข้านะครับ10.5 pip นะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นไปอีก ที่37 pip เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสอย่างตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มีแท่งสีแดงส่ง3แท่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็มี3แท่งเหมือนกันนะครับ นี่เนี่ยสีเขียวมันทิ้งไส้ไว้นะครับ เขียว1 2 3 3แท่งเหมือนกันนะครับ มาดู sell มั่ง อย่างที่บอกถ้าเป็น sell นะครับ3แท่งสีส้มมีแรงดันลง มันเป็นสัญญาณบอกว่ากราฟมีแรงดันลงนะ เป็นแท่งสีส้ม3แท่งติดต่อกันขึ้นไป ชนเส้นสีแดงนะครับ รัศมี1มิลลิเมตรหรือว่า1 pip บริเวณแถวๆนี้นะครับ1มิลลิเมตรอากาศได้สายตาเอาระยะสั้นๆเข้าไปชนเส้นสีแดง ตรงนี้40 pip นะครับ ที่คุณจะกำไรได้ ที่คุณมีโอกาสที่จะสามารถเก็บกำไรได้ระยะนะครับ จะกี่บาทจะกี่ดอลลาร์เนี่ยมันก็แล้วแต่จำนวนล็อตที่คุณเทรดนะ40 pip เนี่ย ถ้าคุณเทรดที่1ล็อตมันก็คือ400เหรียญหรือ 10,000 บาทนั่นเองนะครับ ต่อไปขาขึ้นนะ มีแรงส่งนะครับ สีเขียว3แท่งขึ้นไป มาชนเส้นสีแดงหรือว่าอยู่ใกล้เส้นสีแดงบริเวณ1มิลลิเมตรค่อยเข้าออเดอร์นะครับ ชนสีแดงปุ๊บ ประมาณ1มิลลิเมตรจากเส้นสีแดงนะครับ ตรงนี้46 pip โอกาสเก็บกำไรของคุณนะครับผม สามารถ backtracking ดูได้เองนะครับทำตามผมได้เองเลยนะครับ อันเนี้ยกลับมาเป็นขากลับนะออกขึ้นไปแล้วเป็นขากลับเป็นขากลับเข้ามาเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีแรงส่ง3แท่งตรงนี้ ตรงเนี้ยเราไม่เข้านะครับ มันแค่ผ่านลงมากลับมาเฉยนะ อันนี้ไม่มี3แท่งติดต่อกันเหมือนกัน เห็นไหมเราไม่เห็นมีสีเขียว3แท่งติดต่อกันตรงนี้ มันไปเขียวส้มเขียวส้มเขียวส้มตรงนี้ มันไม่มี3แท่งสีเขียวติดต่อกันเสร็จแล้วมันไปไม่ถึงเส้นสีแดงด้วย ทีนี้ตรงนี้มี แท่งสีส้ม3แท่งติดต่อกัน มีแรงส่งลงมานะครับ มีแรงส่งลงมาก็แรงส่งลงมามาชนเส้นสีแดงด้านล่าง เราเข้า sell สิ เอาเลยลงมาหน่อยก็ได้อ่ะ1มิลไงรัศมี1มิลตรงเส้นสีแดงนะครับ ตรงนี้ drop ลงมาด้านล่าง 93 pip นะครับ โอกาสที่จะกำไรตรงนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยทะลุเส้นสีม่วงทึบ อย่างที่สอนไว้ใน2คลิปก่อนหน้านี้เลย ทะลุถ้ากราฟชนหรือทะลุเส้นสีม่วงทึบโอกาสที่กราฟจะกลับตัวมีสูงนะครับ ผมกลับตัวไปอีกทางหนึ่งหรือเปลี่ยนเทรน เพราะฉะนั้นพอชนสีม่วงทึบด้วยเนี่ยต้องระวังนิดนึงในการที่จะเข้าออเดอร์ สมมติตรงเนี้ยมันชนม่วงมันเลยม่วงทึบไปแล้วตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้เข้า sell แต่ถ้าเข้านะครับสั้นๆลองดู ไปทางเขียวอยู่ตรงนี้ประมาณ12 pip นะครับสั้นๆตรงเนี้ยประมาณ12 pip ตรงนี้ มาถึงปลายไส้แท่งสีเขียวตรงเนี้ยเนี่ย 12.8 pip นะครับ 12.8 pip ที่ต้องลองไป วัดกันเองดูได้นะครับผม อย่างตรงนี้ถ้าคุณโดนเข้าจะโดนลากก่อนนะ สามแท่งสีส้มมีแรงส่งใช่มีแรงส่ง เสร็จแล้วคุณก็จะโดนลากก่อนแล้วถึงจะกลับมากำไรข้างล่างตรงนี้ โดนลากไปเยอะอยู่นะโดนลากไป60กว่า pip นะครับก่อนที่จะกลับมากำไรที่31 pip นะครับ แต่อย่างด้านบนตรงนี้ มีแรงส่งนะครับ โดนลากเหมือนกันโดนลาก อันนี้วิ่งไปแค่3 pip เองเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยโดนลากโดนลากโดนลากก่อนที่จะกลับขึ้นไปด้านบนนี้ ถ้าคุณเข้า buy หมายถึงถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้คุณจะติด โดนลากลงมาข้างล่าง โดนลากนะครับอาจจะ1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์เสร็จแล้วก็ กลับขึ้นไปที่30กว่า pip ฉะนั้นการรอความใจเย็นการรอเป็นสิ่งสำคัญรักษา margin level นะครับเสร็จแล้วพอมาตรงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะ buy ตรงนี้ไปแล้วออเดอร์ติดอยู่แต่มันมีจังหวะตรงนี้อีกทีหนึ่งมีแท่งสีเขียว3แท่งดันขึ้นมา แล้วคุณเข้า buy อีก เข้า buy สีแดงตรงนี้เส้นสีแดงตรงนี้อีกนะครับ คุณก็สามารถกำไรข้างบนได้อีก40กว่า pip นะครับบวกกับปิดออเดอร์เก่าที่ค้างไว้ปิดออเดอร์เก่าบริเวณตรงนี้เสร็จแล้วคุณเข้าออเดอร์ใหม่ตรงนี้คุณได้อีก40 pip 40กว่า pip นะครับผม สำหรับไอ้เรื่องดันแรงส่งเนี่ยกราฟ มีแรงส่ง แท่งสีเขียวหรือแท่งสีส้มเนี่ย สำหรับผมผมจะใช้หลัก3แท่งขึ้นไปแต่บางคนอาจจะใช้หลักแท่งเทียน4แท่งขึ้นไปก็ได้3แท่งอาจจะไม่พออาจจะรอแท่งที่4แล้วพอมันชนสีแดงค่อยเข้าออเดอร์ก็ได้นะครับแบบนั้นก็จะเพิ่มความชัวร์เข้าไปอีกนะครับว่าเอ๊ะกราฟมีแรงดันส่งที่จะไปทางนั้นจริงๆนะครับผม อันนี้ เส้นสีแดงด้านบนกราฟมีแรงดันส่ง3แท่งนะครับ3แท่งขึ้นไปบางคนอาจจะใช้มาตรฐาน4แท่งขึ้นไปก็ได้นะครับ ตรงนี้35 pip ในการเก็บกำไรนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเก็บกำไรเนี่ยมันมี อย่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่มีแท่ง3หรือ4แท่งแรงส่งก็คือตรงเนี้ย เราไม่เข้านะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแรงดันขึ้นนะ มันมีความที่ว่าแรงดันลงเนี่ยเข้ามาแทรกเป็นเขียวส้ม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  แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการ sideway กราฟอาจจะเปลี่ยนทิศทางได้มันไม่ได้มีแรงดันไปทางใดทางหนึ่งแต่ถ้าคุณเห็นเป็น3แท่งขึ้นไปหรือบางคนอาจจะใช้มาตรฐาน4แท่งขึ้นไปเนี่ย คือกราฟมีแรงที่จะดันไปทางนั้นแบบนั้นค่อยที่จะมั่นใจได้หน่อยว่ากราฟมีแรงที่จะไปอีกทางหนึ่งนะ อย่างตรงนี้เนี่ย มีแท่งสีส้ม3แท่งขึ้นไปแท่งสีส้ม3แท่งขึ้นไปหรือบางคนอาจจะใช้หลักเกณฑ์นะครับ4แท่งขึ้นไปก็ได้ คุณ sell ด้านล่างนะครับ กำไรตรงนี้แล้ว37 pip นะครับถ้าคุณเข้าอีกทีนึงนะครับ หรือตรงนี้คุณอาจจะยังไม่ได้ปิดกำไรมาแต่ถ้า สำหรับขากลับเนี่ยเราไม่เข้านะครับเส้นสีแดงขากลับไม่เข้าเราเข้าแค่ขาออกก็คือถ้ากราฟมันอยู่ใน between สีแดงด้านบนสีแดงด้านล่างคืออยู่ภายในเสร็จแล้วมันวิ่งออกเป็นขาออกเนี่ยเราถึงเข้าออเดอร์เสร็จแล้วจะต้องมีแรงส่งจากแท่งเทียนนะครับ1 2 3แท่งขึ้นไปชนเส้นสีแดงด้านล่างนะครับสีส้ม3แท่งขึ้นไปชนเส้นสีแดงด้านล่างนะครับ สักตรงนี้ระยะตรงนี้เลยนะครับ52 pip นะครับ ประมาณ5อันนี้53 pip อันนี้52 pip นะครับผมประมาณ50กว่า pip อันนี้ทุกคนไปbacktesting ตัวเองได้นะครับ ตรงนี้สั้นมากนะครับดูว่ากี่ pip 7 pip เท่านั้นเองตรงนี้นะครับ ถ้าคุณตั้งไว้8 pip ตรงนี้คือติดนะติดยาวยาวยาว ราคาที่ ราคาขวามือตรงนี้ครับ 82.9 อ่ะตีสักประมาณ 83 คือถ้ากราฟเกิน 83เนี่ยคือคุณกำไร แต่ตัวเนี้ยมันโดนลากลงมายาวเลยนะครับ เสร็จแล้วคุณถึงแม้จะติดอยู่แต่คุณก็มาเล่น sell ตรงนี้ได้นะครับ sell ตรงนี้ก็ 60 กว่า pip นะครับ แต่ตัวที่ติดอยู่เนี่ยก็จะโดนลากยาวเลย 83ตรงนี้โดนลากเป็น100กว่า pip แล้ว200 pip แล้วนะครับ โดนลากยาวหลายวันเลยนะครับ อ่ะหลายสัปดาห์เลย ถ้าคุณเข้าตรงตะกี้นะ3แต่ ตะกี้นี้มัน 7.2 อ่ะสุดท้ายมันก็กลับไป ใช้เวลาประมาณเดือน 2 เดือนในการหมุนกลับมานะครับ ตรงนี้ตะกี้ คุณก็เข้า sell ได้ ทุกคนไปทำ backtesting ตัวเองได้แล้วกันนะครับผม sell ตรงนี้เหมือนกันจะต้องรอให้มีตรงนี้มันไม่มีแท่งสีส้มติดต่อกันนะมันสลับเขียวส้มเขียวส้มเขียวส้ม อันนี้เราไม่เข้า เรามาเข้าตรงที่เป็นสีแท่งสีส้ม 3 แท่งขึ้นไป หรือบางคนอาจจะใช้มาตรฐาน 4 แท่งขึ้นไปใช้เกณฑ์ไหนก็ได้นะครับ สำหรับผมก็ 3 แท่งขึ้นไปก็โอเคแล้วนะครับ ชนเส้นประสีแดง sell นะครับ ตรงนี้ก็กำไรด้านล่าง ไป backtesting กันดูเองได้นะ 72 pip นะครับ ก็เดี๋ยวย้ำสูตรให้ดู สูตรใช้ เส้นสีแดง 3.7 นะครับ คุณจะใช้แค่เส้นนี้เส้นเดียวเลยก็ได้นะครับผม หรือคุณจะใช้เส้นสีม่วงทึบด้วยก็ได้เพื่อดูกราฟ ว่าเวลากราฟมันไปชนแล้วกลับตัว ใช้แค่ 2 เส้นนี้ก็ได้ สีแดงกับสีม่วงทึบ สีแดงปะกับสีม่วงทึบนะครับผม อันนี้คือเส้นสีม่วงทึบ ถ้าคุณใช้ แค่ 2 เส้นนี้ก็ได้ ก็คือ ตัวนี้เป็น outbound ไงเส้นสีแดงนี่คือ outbound อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้ว แล้วก็พอมันกราฟมันไปชนเส้นสีม่วงทึบ หรือว่าทะลุเส้นสีม่วงทึบเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับมาเป็น inbound นะครับ เด้งกลับมาก็คือเล่นเล่นเล่นกลับเข้ามาเล่นในกรอบตรงเนี้ย inbound นะครับผม ถ้า outbound ก็คือพยายามที่จะออกไปนอกกรอบนะครับ ออกจากนอกกรอบตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าขาเข้าเราไม่เทรดนะ เราเทรดแค่ขาออก สำหรับเส้นประสีแดงอ่ะเวลามันหมุนกลับมาเนี่ยเราไม่ได้เทรดนะครับ ปล่อยให้มันกลับเข้ามาในเทรนก่อน ดูว่าแรงส่งมันไปทางไหนแน่นะครับ แล้วก็ค่อยเข้าออเดอร์ ไป backtesting กันดูเองได้นะครับ ว่า เอ๊ะนี่กำไรเท่าไหร่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ 23 pip ส่วนมากแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 10 pip 20 pip ขึ้นทั้งนั้นเลยเท่าที่เห็นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้ง TP ที่เนี่ย7 pip 8 pip 11 pip ถึง 15 pip เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเก็บกำไรนะครับ โอกาสทำกำไร ประมาณ 70%เลยนะครับผม มีแรงส่งดันขึ้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บเข้าตรงนี้ สมมติว่าเราเข้าตรงนี้ กำไร 55 pip ตรงนี้นะครับผมนั้นลองเอาไปฝึกเองดูนะ ฝึก backtesting ดูทำความเข้าใจดูว่า จุดเข้าเราควรจะอยู่ตรงไหน แล้วเข้าออเดอร์จังหวะไหนยังไงนะครับ ฝึกดูนะครับผม ตรงนี้เป็น buy เหมือนกันชนเส้นสีแดงด้านบน ดูเหมือนจะไม่เยอะแต่พอเราวัดดูเนี่ย พอเราวัดดูจริงๆแล้วเนี่ย มันวิ่งเยอะอยู่ มันวิ่ง นะครับตรงนี้ 24 pip 31 pip นะครับ เพราะฉะนั้นมันวิ่งเนี่ย20 30 pip เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย โดยประมาณแล้วเนี่ย พอเรา backtesting ดูเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าเราเก็บกำไรเนี่ยได้ที่กี่ pip มั่งนะครับ TP กี่ pip ที่เราควรจะตั้ง แล้วเก็บมันกราฟมันวิ่งโอกาสทำกำไรเนี่ยกี่ pip มั่งอยู่อย่างที่บอกเลยคืออยู่ที่ 10 20 pip เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างสูงทีเดียวค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับผมถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้ แต่กี้คุณได้แล้ว20 pip คุณเข้า buy ตรงนี้ อันนี้อีก 30 pip เพราะนั้นตรงนี้แค่ 2 จุดตรงนี้เนี่ยก็คือ 50 pip แล้วนะครับก็อย่างที่บอกถ้า1ล็อต40 pip 50 pip ถ้า1ล็อตก็คือ10,000กว่าบาทแล้วนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเทรดกี่ล็อตมันขึ้นอยู่กับ balance ของแต่ละคนนะครับ balance เงินลงทุนของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ก็ไปวางแผนดูนะค่อยๆเก็บไปได้นะครับพอพอร์ตเราใหญ่ขึ้นทุกอย่างมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นมันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นในการเทรดในการจัดแจงกำไรขาดทุน ตรงไหนติดนานหน่อยไม่ค่อยโอเคนะครับโดนลากเยอะก็ตัดสินใจขาดทุนได้นะครับแล้วค่อยกลับมาเก็บกำไรคืนนะครับที่สำคัญคือเราจะต้องทำกำไรต่อเนื่องให้เป็นอย่างที่ผมบอกไว้บ่อยๆเลยก็คือ เราจะต้องทำกำไรต่อเนื่องหลายๆไม้ให้เป็นนะครับ ถ้าฝึกเลยเนี่ยทำกำไรควรจะทำกำไรต่อเนื่อง40ไม้บวกเนี่ยแบบไม่เสียเลย40ไม้รวดเนี่ยต่อเนื่องกันเนี่ย ทำตรงนั้นให้ได้แล้วค่อยลงมือเทรดนะครับผมเพราะนั้นทุกคนเอาไปฝึกดูเอาไป backtesting ดูตามนี้ได้นะทุกคู่เลยใช้ดูจะนั่งดูทุกคู่ดูหลายๆคู่ก็ได้ แต่อย่างที่บอกควรจะ backtesting กลับไปสักปีหนึ่งย้อนกลับไปปีหนึ่งเลย ว่าโอกาสทำกำไรต่อปีเนี่ยภายในปีหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสทำกำไรชนเส้นสีแดงตรงเนี้ย มันมีโอกาสทำกำไรให้คุณได้กี่ครั้งแล้วก็กี่ pip แล้วก็มันเป็นเงินเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ balance ของคุณกับจำนวนล็อตที่คุณเปิดอย่างที่บอกถ้า1ล็อต40 pip มันก็ประมาณ400ดอล400ดอลก็10,000กว่าบาทนะครับผม ก็ประมาณนี้ ถ้า 0.1 ล็อตมันก็คือ40 pip มันก็คือ 1,000 บาทนะ ประมาณเนี้ย40 pip 40 ดอล4 30ประมาณ1,000กว่าบาทถ้า 0.1 ล็อตนะแต่ถ้า1ล็อตก็คือเป็น พอมันมาตีเป็นเงินไทยมันก็เป็น หลักหมื่นนะครับผม ประมาณนี้ลองไปฝึกดูนะ เข้าเฉพาะที่แท่งเทียนมีแรงส่งขาออกนะขาเข้าแบบนี้ไม่ได้เข้ารอมันทะลุมาก่อนพอมันมีแรงส่งดันไปทางขึ้นค่อยเข้าจะใช้ มาตรฐานหรือว่าเกณฑ์เนี่ยแท่งเทียนที่3แท่งขึ้นไป หรือ 4 แท่งขึ้นไปก็ได้ ก็คือรอแท่งที่ 4 ก่อนก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ รอแท่งที่ 4 ที่ 5 ก่อนก็ได้สำหรับเกมดูแท่งเทียนก็แล้วแต่คนเทรดเลย วางแผนดูว่าจะเข้า buy หรือ sell แรงส่งพอไหมนะครับ ถ้ารอ 3 แท่งแล้วอาจจะเสี่ยงไป อาจจะเสี่ยงมากไปก็ รอที่ 4 แท่งเพื่อความมั่นใจในการที่ว่าเราเข้าออเดอร์แล้วกราฟมีแรงดันขึ้นแน่ๆ เพราะ 4 แท่งเนี่ยคือแรงดันมันจะเยอะกว่า 3 แท่งอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผมไปฝึกดูนะ น่าจะเข้าใจได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้คือตัวที่ผมเปิด วีคก่อนนะครับ ใช้เวลา 6 วันนะ 300 กว่า pip 2 ตัวนะครับ 3,700 บวก 3,700 นะครับ 2 คู่นี้ ตัวนี้อันนี้ติดอยู่ก็คือปล่อยวิ่งไปเปิดวันศุกร์ที่แล้ว สิ้นเดือนพอดีนะครับ สิ้นเดือนบางทีเปิดแล้วมันก็จะติดบ้าง แต่สำหรับผมมองแล้วยังไงมันก็หมุนกลับมาได้นะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือเป็น swap บวก swap บวกก็คือยิ่งถือนานหลายวันเราก็ได้ดอกนะครับผม โอเคนะครับ เพราะนั้นปล่อยมันวิ่งไปได้ไม่ต้องห่วง ยิ่งเป็น swap บวกเนี่ยยิ่งถ้าเป็นตัว swap บวกเราก็ยิ่งปล่อยวิ่งได้นะครับ เพราะว่าเราได้กินดอกเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผมลองฝึกดูนะ มีอะไรก็เข้ามาถามในกลุ่ม หรือว่าเข้ามาดูในกลุ่ม Facebook ได้ทักมาถามได้นะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ที่ลงไว้นะครับ หากไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ไปเรื่อยๆทำความเข้าใจได้ ค่อยๆฝึกเทรดไปได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ